มาครับ สวัสดีฮะแปะเสือนะฮะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะมารีวิวตัวนี้ครับ เบล นะครับ Little Rookie Bell แต่ผมทำเป็น hyper อะไรนะครับ ไม่รู้ว่าผมชอบสวยดี นะครับ แล้วก็ เหมือนว่า มันจะออก 2 ตัวค่อนข้างดีนะฮะ ตาม skill ตามความสามารถชุดนี้ของเขานะครับ ส่วน skill เนี่ยหลายๆคนก็คงรู้แล้วล่ะครับ แต่ที่จะมาบอกอีกอย่างนึงคือความกว้างของ skill นะฮะ ตัวเนี้ย3 skill แรกเนี่ย360 จุดนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ย330 จุด ก็ถ้าพูดง่ายๆก็ถึงใครล่ะ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ 400 ตัวนี้ไม่โดน น่าจะถึงพวก taiga นะฮะ300 350 หรือไม่ก็ตัวนี้เนี่ย280 หรือเปล่า Attack Range โอ้ตัวนี้ก็ 380 ถ้ายืนไกลกัน ก็พวกชุดกลางๆนะน่าจะโดนหมด น่าจะถึงตัวนี้ 310แถวถึงตัวนี้ฮะ ถึง Kings นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับ เมื่อเช้าผมลองเล่น ไอท่อนใหม่ ไอ้ด่านนี้ ยากมากนะครับ ยากจริงๆ ด่านสั้นนะฮะ ใครใครเล่นผ่านง่ายๆ ลองหาวิธีนะครับ แล้วผมจะเปิดให้ดูว่าผมใช้ชุดไหนถึงผ่าน คือ ของใหม่เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่อันนี้นะฮะ25เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้พอเล่นได้ พอเล่นได้ถึงบอสเนี่ยผ่านได้ แต่มาเปิดอันเนี้ย36 37มั้งครับเนี่ย เบอร์37เนี่ยโอ้โหยากมาก คือยากกว่าไอ้ถัดมาพวกนี้ เยอะมากครับ นึกว่าจะตันแล้วนะฮะ ยากมาก นะครับอันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งคือมันยากมากไม่รู้เกมทำให้ยากมากขนาดนั้น แต่ก็คือผ่านได้ก็แปลว่าก็น่าจะสมดุลนะฮะแต่ต้องหาวิธี ผมใช้ชุดนี้ครับ ตัวที่ขาดไม่ได้ตั้งแต่เล่นด่านซุปเปอร์ยากของ Ranger มาเนี่ยก็คือ ไอ้นี่ฮะซากุระ หรือใครผมรู้สึกนะ หรือใครก็ตามที่มี skill กระเด็นแล้วก็อมตะนะฮะน่าจะมีตัวหนึ่งคือมูนเบสบอลนะฮะที่เป็นธาตุมืดอะมูนมืดอะมูนมืดนักเรียนนักเลงอะมูนมืดนักเลงนะฮะตัวนั้น ตัวนี้คือเหมือนเอาเป็นว่าผมขาดไม่ได้แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระเรามากคือไอ้ตัวศัตรู อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะติด skill จะโดน skill นี้ง่ายมากนะฮะแล้วมันจะตีป้อมตัวเอง นะครับ แล้วตัวที่ไม่น่าคาดฝันคือไอ้ตัวนี้ แม่งช่วยได้จริงนะครับไอ้ด่านที่ว่ายากที่สุดอะผมใช้ตัวนี้นะ มันยิงทะลุไส้แตกเลยอะนะครับ แต่คราวนี้มันยากจริงก็ไม่แน่ใจว่า แค่ชุดที่2ของเกมนี้ก็ยังยากขนาดนั้นแล้วเลยนะครับ คราวนี้มาดู ผมจะรีวิวตัวนี้ให้ดู ด่าน400เอาไหมฮะเอา396ก่อนแล้วกันนะฮะ จะทำให้ดู2ที ปุ๊บ คือตัวนี้นะฮะตัวเบล396ใช้เบลตัวเดียวเลย ดูความรุนแรง เห็นไหมฮะเดินออกมา2ตัวเลยก็คือความสามารถ hyper ปึ้ง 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 ปึ้งนะฮะก็คือประมาณนี้คือด่านเนี้ยเบลตัวเดียวผ่านได้อยู่แล้วล่ะ และด้วยความสามารถ hyper เนี่ยมันออกมาที่2ตัวตัวหนึ่งบ้างเอา ผมจะให้ดูนะครับเรียบร้อยละ ก็ skill แรกนะครับมันติดหน้าป้อม skill reset cooldown เนี่ยนะครับ แล้วก็ skill ที่มันเพิ่ม พลังโจมตีตัวเองเข้าไปเนี่ยนะครับมันติดหน้าป้อมเลย 270% นั่นคือ บวกคูณ 270% เข้าไป ก็คืออีก27 เท่าอ่ะบวกเข้าไปอีก27 เท่า นะครับ คราวนี้มาดู400ที่ผมชอบใช้รีวิวผมจะใช้กับดัสแล้วกัน400นี่ศัตรูโหด ผมว่าโหดประมาณนึงก็แหละเพราะว่าไปเจอด่าน ซุปเปอร์ยากแล้วไอ้พวกนี้คือง่อยไปเลยนะฮะ เมื่อก่อนถือว่าโหดมากแต่หลังๆพอเจอด่านพวกซุปเปอร์ยากเข้าไปของเขาเนี่ย ง่อยเลย ใช้แค่2ตัวครับ ไม่มีอมตะนะฮะไม่ใช้อมตะ ใช้ดัน ลุยไปกับเบล ดูซิว่าเบลจะออกมา2ตัวบ่อยไหม ไม่ออกเลยฮะรอบนี้ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะบางทีก็ออก2บางทีก็ไม่ออกละเนี่ย ไอ้ด่านกี้ที่ออก2ทีมาก นี่ผมยังไม่เห็นเบลออก2เลยอะ แต่ stun รัวมากนะฮะทั้งคู่เป็นสาย stun กันหมด stun ของเบลเนี่ยประมาณ330 จุดนะฮะพอเป็นร่าง hyper เนี่ยมันจะเหลือแค่3วินะครับแต่มัน cooldown 9วิก็ เน้นความถี่เอาแล้วนะฮะ แต่ถ้าที่ผมสังเกตว่า stun เนี่ยถ้ามันไม่ครบเวลามันจะไม่หลุดหรือเปล่าหรือว่ามันล้มไปหรือหลุดคือผมไม่ได้สังเกตถึงขนาดนั้นนะ ในขา stun เนี่ย ก็ประมาณนี้ฮะ เราอยู่ในยุคที่ไม่ต้องมีตัว อมตะแล้ว ในด่านพวกนี้ เพราะว่ามันง่ายไปแล้วฮะหรือว่า Ranger มันเก่งขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะฮะ นี่คือด่าน400นะ แต่พอเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับว่า นี่ถ้าเกิดเรามีตัวที่ buff ตีหมู่ มันก็จะลุกเข้าไปได้ง่ายๆนะครับเนี่ยพอไม่ใส่ก็เป็นอย่างนี้ครับก็ผ่านไป สรุปว่าผมชอบนะครับตัวเบลเนี่ยคือถ้าเกิดใครได้ก็ปั้นได้ก็โอเคเพราะว่าเขาก็ตีแรงอยู่ นะครับแล้วก็ได้ใช้จริงส่วน skill reset cooldown เนี่ยก็บอกยากมากครับแต่ความรู้สึกเราน่าจะชินกับตัว อาเลติกิมากกว่านะครับที่มันเป็นสับปะรดขึ้นหัว เหมือนจะออกทีกว่านิดๆหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรก็ผมว่าก็โอเคนะ สำหรับตัวที่สามารถปั้นเป็น Max ได้เลย นะครับคราวนี้มาดูในด่าน PVP เดี๋ยวดูก่อน PVP ผมจะใช้ชุดไหนเล่น ผมจะลองใช้ชุดที่ผ่าด่านซุปเปอร์ยากนะครับลองไปเล่นดู เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดผ่าด่านซุปเปอร์ยากได้แล้วพวกศัตรูก็น่าจะสู้ได้ แต่ลืมไปว่า <laughs> ไม่มีตัวกันบินจ้า ดูสาระสำคัญดูเบลนะฮะ ไม่ได้เปราะบางอย่างที่คิดนะเพราะว่าอะไรเพราะเขายืนใกล้มาก113จุด ซึ่งตั้งแต่เกมเนี่ยที่ผมเล่นมานะ สายว่องไวที่ แข็งที่สุดหมายถึงว่าตายยากที่สุดน่าจะเป็นคารินผมไม่มี ตัวที่2คือ Black RX นะครับ มดดำอะฮะ Black RX นะครับ ส่วนตัวที่3ผมยังไม่แน่ใจที่เห็นชัดๆแต่ตัวนี้ก็ถือว่าอึดระดับหนึ่ง ตัวเบลเพราะ รู้สึกว่าตัวยืนใกล้เนี่ยควรจะมีความอึดระดับหนึ่งหรือเปล่านะฮะ ที่น่าจะสู้ไม่ได้นะรอบนี้เจอเห็ดเข้าไปตัวไม่ออกตัวอืด แหมสู้ไม่ได้ครับ ตัวไม่ออก ความสามารถ hyper ที่เป็นตัว ลดแรกเพิ่ม cooldown เวลาก็ยังเป็น อะไรที่สุดโหดอยู่นะครับ แล้วตัวเจมส์ด้วย จะสังเกตว่าติดตลอด ดูไม่ได้ครับแพ้ครับ ดูเห็ดสิครับดูเห็ดดูเห็ดเห็ดของจริงนะครับเห็ดของจริง เห็ดของจริง คือ ถ้าใครยังลังเลอยู่นะผมว่านะครับ ช่วงนี้ไม่ work กันเล่น PVP ไม่ work คู่นี้นะฮะ เห็ดกับเจสสิก้าแอนเทนาอ๋อนี่ตัวนี้ก็เป็น max นี่เอง ถึงว่าถี่ยิบเลยก็คือ ยังเป็น combo เพิ่มเวลานะครับ มันจะหนืดมากนะครับ combo หนืดคู่นี้เห็นในตำนานยังใช้กันอยู่ เจสสิก้าเนี่ยรอบนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้ตัว เขียวอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะจำไม่ได้ฮะ ก็มีวี่แววว่าอาจจะกลับไปปั้นเจสสิก้าเป็น hyper max ไอตัวเขียวที่ว่าคือชื่อว่า อ๋อริวครับริวใน collabo รอบนี้นะครับ ก็น่าจะกลับไปปั้นเจสสิก้าเป็น max ไว้นะครับยืนคู่กับเห็ด เป็น combo รุ่นใหม่ของเขานะครับ อ่ะเนี่ยเจออย่างนี้แล้วฮะเจอตัวนี้คนปั้นเยอะนะฮะเจมม่วง ผมขอกลับไปใช้ทีมหนึ่งแล้วกัน ก็ตีไปบ่นไปนะครับก็เอามาให้ดูกันปึ๊บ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 คาริสนี่โอ้โหใครไม่มีตอนนั้นก็ผมว่าเสียดายนะ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆทำไมอืดอีกแล้วอ่ะ ดูเร็วนะฮะนี่ ไม่ใช่เบลออกมา2ครับ เพิ่ง แล้วก็ skill แรกเนี่ยผมว่าออกถี่นะออกหน้าป้อมทีเองแล้วก็มายืนออกอีกรอบหนึ่ง นี่ลีกอะไรเนี่ย แอบแข็งกันหมดทุกตัวเลย master 1ใช่ไหมฮะเนี่ย แต่ในความเห็นผมนะครับ ธาตุมืดธาตุแสงก็ยังแข็งแกร่ง อยู่เสมอนะฮะ แข็งกับพวกเนี้ยแบบ น่าจะ step หนึ่งเลยนะฮะผมรู้สึกนะ ในเลเวลที่ ใกล้กันเนี่ย140แล้วแข็งไปกันเลยครับ ผมใช้ทีม PVP ตีนะรอบนี้ก็ผ่านไปได้ อาจจะได้ทีมนี้เขามาดูว่า ก็ master หมดแล้วกันนะครับแต่เขาใช้ตัวนี้ก็ จริงๆตัวนี้มันก็ hyper แล้วนี่ ตัวม่วงนี่ก็ลำบากแล้วครับตายง่ายแหละเพราะว่าเป็น เมเนเจอร์รุ่นเก่า มีนกผมมีนี่ไหมเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งคือ ซาลี่แม่มดตัวบินตายยากมาก หลักๆผมถอยเลยนะ ผมเอา บางชุดผมเอาบางทีผมเอาเนี่ยมูลหิมะนี่ออกเลยซาลี่มูลหิมะตัวกันบินเนี่ย เพราะยิงมันไม่ตายแล้วก็หนี ตัวบินเลยนะฮะ ก็ยังปั้นได้นะครับผม อ้าวอันนี้ตายได้น่าจะไม่ max คือ max นี่แข็งมาก คือ max นี่แข็งมากนะครับแข็งมากก็ประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะอยู่ได้นะครับ ฮึบฮึบฮึบ ก็เป็นตัวที่ damage โหดนะครับ แล้วก็แอบอึดนะครับ สรุปให้เลย ตัวเบล เพราะว่ามันเป็น ranger ที่ยืนข้างหน้า ranger ที่ยืนข้างหน้าเนี่ย สายไหวพริบอย่างที่บอกไม่ใช่สายว่องไวที่แข็งๆก็อย่างที่บอกว่ามีคารินมีแบ็ก RX เพราะมันยืนหน้านะฮะ ยืนเป็นตัวชนเนี่ยมันอาจจะเพิ่มเขาอาจจะเพิ่มความแข็งขึ้นมา ส่วนหนึ่งนะครับดูอย่าง Black RX เนี่ย เขายืนในระยะถึง ตัวนี้ก็ limited นะฮะคือต้องเปิดจากกาชาพอยต์หรืออะไรสักอย่างตอนนั้นถึงได้ เปิดได้เลย ยืน 90 เห็นไหมฮะ ยืน 90 ยืน 113 พวกเนี้ยถึงเอาอยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ สรุปก็ น่าใช้นะครับ ผมรอบนี้ผมอยากได้ริวอีกตัวหนึ่ง ที่คือจะปั้นเลยนะฮะตัวริวมันเป็นตัว damage นะครับ ตัว damage คล้ายๆ taiga อย่างที่ว่า เพราะว่าเห็นในตำนานรู้สึกว่าจะใส่กันเยอะนะครับปึ๊บ คุณสุบัณฑิต ปึ๊บเห็นไหมครับ เจ้านี่นี่เอง นะฮะ ส่วนพวกเนี้ย เป็น combo หนืดเลยนะฮะ ช่วงนี้เราเห็น คู่นี้บ่อยคือหนืดครับหนืดหนืดมากครับ โอเคครับงั้นวันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับอย่างที่รีวิวสั้นๆของตัวเบลเข้าไปนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะใครมีก็ปั้นได้ครับปั้นได้ครับ skill นี้คือมันค่อนข้าง จะ exclusive ไว้ให้กับพวกธาตุมืดธาตุแสงนะครับ แล้วไปรอดูครั้งหน้าถ้าเกิดผมจะเปิดกาชาเพื่อจะเอาตัวรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย